สวัสดีค่ะทุกคนก็คลิปนี้นะคะ ขวัญก็จะมาแชร์นะคะวิธีการรักษารอยสิวของขวัญนั่นเองนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ขวัญเป็นสิวเยอะมาก แล้วก็ ไม่ได้ไปหาหมอเลย เนื่องจากว่าไม่มีเวลาไปหาหมอนะคะ ขวัญก็เลยเน้นใช้ของที่ได้มาแล้วก็ของที่แบบไปซื้อมาลองใช้ดูนะคะ แล้วปรากฏว่ามัน work นะคะ ก็เลยจะมาแชร์ทุกคนดูนะคะ เป็นของที่ราคาไม่แพงด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ ก็ขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากที่เรานะล้างหน้าเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ทาพวก Cleaner M เสร็จเรียบร้อยนะคะขวัญจะทา Cleaner M ก่อนลง Moisturizer นะคะขวัญก็จะลง Moisturizer นี้นะคะ ซื้อมาจากเซเว่นนะคะ อันนี้เป็น M Fresh นะคะวิตซีจากส้มเกาหลีนะคะ ซึ่งตอนแรกอะขวัญใช้ตัวนี้ที่เป็นคลิปทาจักแร้ทุกคนได้ดูกันยัง ที่มันผสมทาจักแร้แล้วมันค่อนข้างจะได้ผลค่อนข้างดีนะคะ ก็ อันนี้เป็นซองใหม่เป็นรุ่นใหม่นะคะ เป็นส้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเลมอนนะคะ อันนี้คือดีมากอะแล้วคือเหมือนกับว่าขวัญเห็นใน Twitter อะเขาก็ใช้นะคะ แล้วก็รีวิวกันนะ ขวัญก็เลยแบบเฮ้ยรู้สึกดีที่แบบเอ้ยไม่ได้คิดเองคนเดียวนะมันใช้ดีนะคะ มันใช้ดีจริงๆ คืออันนี้มันจะเป็นซองค่อนข้างใหญ่ 49 บาทเองนะคะ ซื้อที่ 7-Eleven นะคะ มันจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ย ดูรอยดำจากสิวดูลดเลือนลง ดูผิวกระชับริ้วรอยดูจางลง ผิวเด้งชุ่มชื้นอิ่มน้ำนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูว่าแบบtexture เป็นยังไงตอนทานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ก็นี่เลยนะคะ เปิดซองมาเราก็จะเจอกับเจลใสๆ เป็นกลิ่นส้มนะคะ เป็นใสๆยุ่นๆอย่างนี้เลย เหมือนเยลลี่เลยนะคะ ก็จะกันท้ายทั่วหน้า คือจะบอกว่ากลิ่นมันดีมาก ปกติขวัญเป็นคนที่เกลียดกลิ่นส้มมากๆเลยนะคะ แต่กลิ่นส้มอันนี้เป็นกลิ่นส้มแบบเยลลี่เลยนะคะ แล้วก็บางเบาสบายผิวเกลี่ยง่ายซึมไวนะคะ ยิ่งเอาไปแช่เย็นในตู้เย็นน่ะ จะยิ่งรู้สึก fresh เลย หรือถ้าใครจะเอาไปผสมกับครีมที่ใช้อยู่ก็ได้นะคะ จะทำให้ texture มันอ่อนลงก็ทาง่ายขึ้น ซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ เดี๋ยวขวัญจะเอากระดาษซับมันมาซับให้ทุกคนดูนะ จะเห็นว่าไม่มีความมันติดออกมาเลยนะคะ ใช้แล้วหน้าไม่มัน confirm บางเบาสบายผิว
ก็หลังจากที่ขวัญลงมอยเจอไรเซอร์นะคะเวทซีเมื่อกี้นะคะ ขวัญก็จะตามด้วยเจลทาลดรอยแผลเป็นนะคะ อีกทีนึงนะคะ เพื่อเป็นการย้ำให้มันหายเร็วๆนะคะ ขวัญจะใช้ของพูลิก้านี้นะ มีขายแล้วทั่วไปแล้ว คือจะบอกว่ามันดีมากๆ คือมันแบบใช้ทาพวกคีลอยด์รอยแผลเป็นที่เกิดจากการหกล้มหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแผลเป็นนะคะ ได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วคือเนื้อเจลมันจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนมันจะเป็นเนื้อเจลแบบใสๆสีเหลืองนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยรู้สึกจะประมาณ 200-300 บาทนะคะ ก็หาซื้อได้ตามร้านขายยาแล้วนะคะ ขวัญก็ใช้วิธีการวนกดกดนวดนวดย้ำๆลงไปเลยนะคะ แน่นๆ คือแบบทาแบบเน้นเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยทำให้รอยดำจากสิวหน้าลดเลือนลงได้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ขวัญแนะนำมากๆสำหรับคนที่เป็นสิวอักเสบที่มันเป็นหัวหนองขึ้นมานะคะ แนะนำว่าให้สะกิดออกนิดนึง หรือถ้าเกิดว่าหัวสิวมันกำลังแบบสุก มันกำลังสุกงอมได้ที่แล้วนะคะ ให้เราแปะอันนี้ค่ะ Next Care นะคะ เป็น 3M เป็น Acne Dressing นะคะ ขวัญใช้รุ่นที่สำหรับคนหน้ามัน แล้วก็เป็นแบบหนา แล้วก็จะเหมือนแบบ เป็นแบบแผ่นใหญ่แล้ว เป็นวงกลมใหญ่ๆนะคะ แบบนี้เลยนี่ แกะให้ดูนะคะ ขวัญจะใช้อันนี้นะคะในการแปะลงไปที่หัวสิวนะคะ ที่เราทำการสะกิดออกนิดนึงแล้ว หรือว่าถ้าเกิดใครกลัวก็ไม่ต้องสะกิดออกก็ได้ก็คือแปะไว้แต่มันอาจจะไม่ได้ผลดี เพราะว่ามันจะดูดเอาของเหลวของสิวอะดูดเอาหนองนะคะออกมาหมดเลย แล้วก็ทำให้แผลแห้งไวด้วยนะคะ ก็ มันทำให้แผลแห้งไวมันก็เลยทำให้แบบ เป็นรอยสิวน้อยกว่าปกตินะคะ แนะนำมากๆเลยขวัญชอบใช้ของ Nexcare นะคะยี่ห้ออื่นขวัญไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนื่องจากว่ามันแปะแล้วมันไม่ค่อยแน่นแล้วมันไม่ค่อยดูดสิวอะก็เลยชอบยี่ห้อนี้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เป็นขั้นตอนที่แก้โดยปลายเหตุนะคะสำหรับใครที่แบบรอยสิวหายไม่ทันจริง ๆ หรือแบบเป็นสิวอักเสบแล้วไม่กล้าจะแบบใช้คอนซีลเลอร์ทั่วไปนะคะขวัญแนะนำคอนซีลเลอร์ของ BK อันนี้เลย เป็น BK Retouch Acne Concealer นะคะ ขวัญใช้เบอร์ 2 นะคะ มันจะมีเบอร์ 2 กับเบอร์ 3 ตัวนี้ดีมากเนื่องจากว่ามันจะช่วยทำให้พวกสิวอะอักเสบน้อยลงได้ด้วย คือมันจะไม่ไปกวนสิวอะคือถ้าคอนซีลเลอร์อื่นอะเราทาทับสิวอะมันก็อาจจะแบบมีการระคายเคือง หรือว่าแบบอาจจะแบบทำให้มันสกปรกเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย แต่อันนี้คือสบายใจได้เลย คือทาทับสิวได้เลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะ น่าจะแบบประมาณ 200 บาทนะคะ หาซื้อได้ที่ร้านขายยาเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ดีมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะปกปิดนะคะ ทีนี้สุดท้ายขวัญจะบอกว่าแบบสิวอะคือทุกคนยังวัยรุ่นอยู่อะมันจะยังเป็นเรื่อยๆ คือถ้าเกิดสิวที่เกิดจากความสกปรกแบบอุดตันสิวที่แพ้เครื่องสำอางแพ้สกินแคร์คือมันรักษาให้หายได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใคร ที่เป็นสิวฮอร์โมนอย่างขวัญเป็นสิวฮอร์โมนบริเวณนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ทำใจนิดนึงว่ามันอาจจะแบบหายแล้วก็เป็นใหม่หายแล้วก็เป็นใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากว่าเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะ ก็ทำใจนิดนึงค่อยๆรักษามันไปเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็จะหายเองนะคะ วันนี้ขวัญก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ